ตื่น เบิ่งบรรยากาศพี่น้องเอ้ยยามเช้า เบิ่งน้ำตกน้ำตก ไก่ขัน ตกงามงามเนาะ น้ำตกสิริภูมิ บรรยากาศยามเช้าเนาะ ที่ดอยอินทนนท์ อ่าเป็นหมู่บ้านม้งนะเขาเจ้าปลูกดอกไม้ เมืองหนาว น้ำตกสองน้ำตก ตกสิริภูมิกับอิหยังดอกสิ อาจจะเป็นสายเดียวกันล่ะ น้ำตก คืนนอนกลางเต็นท์นอนฟังเสียงน้ำตกนะ นอนกลางเต็นท์อยู่เนี่ย นอนฟังเสียงน้ำตกเบิดคืนนะรถ อากาศดีดียามเช้า ชมบรรยากาศยามเช้าเนาะ บรรยากาศดีดีการเอ้ย การตื่นหรอบ่ลูก ใช่ ตื่นหรอบ่ ฮะ ตื่นหรอบ่ หื เรื่องหยัง ตื่นหรือยัง กิกิ กิกิ กิกิเป็นจั่งใดจ้าน้อย ฮะ ของนอนอุ่นบ่ ฮะ นอนอุ่นบ่ หืม จอยอุ่นบ่จอย หัวใจ อะ คนน้อยนี่
มันหอ
คนน้อย อ่าพอสิไปเบิ่งน้ำตกกันเด้อ กายมาก่อไฟเด้อผิงไฟเฮา ผิงไฟจักหน่อยก่อน ไปสิไปกับข้าวกับน้ำจอย กับข้าวกับน้ำก่อน ให้กับข้าวกินกันกันเด้อบัดนี้เด้อ ฮะ แม่หูดซิบให้ มันแหน่ จอย สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีตอนเช้า ยังไปพุ่น
ที่จะนอนดึกพ่อ
ไปไป เออเบิ่งน้ำตกดูหันหน้ามาดู จอย หันหน้ามา กิกี้
นอนเนี่ย
หันหน้ามาดีๆดู
จะดึงดีดาว
อืม ไปสิเฮ็ดกับข้าวกับน้ำก่อนบัดนี้ ใช้ละลูกน้อยเด้ เว้ยอย่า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  อย่า อย่า อืมแก้ว แก้วเอ้ย แก้วเอ้ย ใส่ถุงเท้านำเด้อ หนาวมันหนาว หนาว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  มามามาพอจะพาเฮ็ดกับข้าวบัดนี้ ดังไฟก่อนอ่าใส่ไม้เกี้ยเนาะเพื่อไม้สนนี่แหละดัง ดังไฟฮะ ไม้เกี้ยดังไฟไม้ ทางภาคเหนือเพิ่นเอิ้นไม้เกี้ยเนาะ แม่นอยู่อีสานบ้านเฮาหรือว่าอยู่ฝั่งลาวเพิ่นเอิ้นไม้แปก ถ้าภาษากลางก็ว่าไม้สนเนาะ ต้นสน มันสิดังไฟดีนะเห็นบ่อ่ามันสิเป็นน้ำมันเนาะ อ่าเป็นน้ำมัน ไม้สนนี่มันเป็นน้ำมันดีเอามาดังไฟ สิดังไฟก่อนบัดนี้ ไม้เกี้ยไม้เกี้ยเห็นบ่ติดไฟดีขึ้นหยังนี่ บึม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  ลุกบึมบึมเลย เอ้ยดังไฟก่อนบัดนี้ มามามาผิงไฟเร็ว อ่ะ ดังไฟก่อนบัด อ่าเฮ็ดกับข้าวก่อนบัด
นี่ซื้อแบบของเขา
กิ๊กกิ๊ก
โอ้ยน้ำตกยายดูน้ำตก
อาจารย์ พี่
น้ำตกเห็นไหม
พี่อาจารย์
ดูน้ำตกคุณอ่ะ
เบิ่งน้ำตกพุ่นแหมจอย
เอ้ย
หือ หานี่
บอกยายดูน้ำตกคุณยาย
พี่พี่
หมาน้อยนี่นะ
มาดู ยายหมอบมา
น้ำตกไหมน้ำตก
มีหมอบลงมีหมอบ ข้าว
หันหน้ามาหันหน้ามา
พี่วี
ทำกินเองไม่ได้สั่งเขา
กิกิ กิกิ
พี่วีหา
กิกิ อ่ะหันหน้ามา อืม แก้ว แก้วเอ้ย
ไอออก
น้ำตกน้ำตก
ใช่ ต้องมีห้องน้ำด้วยนะนี่
บ่ได้ไปเบิ่งพระอาทิตย์ขึ้นซ้ำ
ยายจ๋าดูดิ มีบ้านหลังนั้น
ว่าหลังนู้นตรงนู้นเต็นท์เต็นท์เต็นท์เดี๋ยวที่นู้น
อาจารย์ พี่ พี่ไปเอ
เบิ่งน้ำตกข้างหลังพุ่นน้ำตก
ดูดิ
ตกสิริภูมิ
ไก่เต็มเลยดู
ไปผ่านตั้งแต่ตีสี่คุณอ่ะ
ดีที
กิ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  กิ หืม แก้วเอ้ย
จะมีของเลย้
แก ว
โอ้ยแม่
จะมี
นมไข่
หนูแก้ว
น้ำจิ้ม
เก็บนม โอ้
นี่
กินนมดีกว่าป่ะ
นี่
มันชอบมากเลย
บอ ด้วย
เก็บนม
นี่พ่อกาย สวัสดีค่ะ
อืม ทำกับข้าวก่อน
ไข่ให้ด้วยนะพ่อ
ฮะ
ไปเยี่ยมเสียง
ต้มไข่ให้ลูกด้วย
เออต้มไข่ต้มไข่จักหน่อยก่อน
แต่ว่าต้มน้ำ
น้อง
ต้มน้ำผสมกาแฟต้ม
บรรยากาศกำลังดีเนาะ บรรยากาศกำลังดี กี่ก็น้อย เห็นบ่บรรยากาศ <laughs> กี่ก็น้อยก็หน่อยเอ้ย ก็หน่อยหน่อยเอ้ย ฮิ อุ่นบ่ แพงหน่อยแพงขวัญหน่อย
บ่หนาวดอก
จักหน่อยก็ร้อนแล้ว แดดออกล่ะ
ทุย
ห่มนะ
อุ่นดี
เกิดเก็บมาเนี่ย
เฮ็ดน้องแห้งหลายเจ้าของ
ช่วย
การการน้ำมือพระอาทิตย์ขึ้นละการเธอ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  มามามาพระอาทิตย์ขึ้นแล้ว
ถ่ายรูปเหรอ
อืม
ถ่ายรูป ถ่ายคลิปนี่แหละ
พระอาทิตย์ขึ้นแล้วบัด เบิ่งน้ำตกงามงามน้ำตกน้ำตกสิริภูมิเนาะ อ่าอันนี้ก็เป็น บ่อนเพิ่นปลูกดอกไม้ดอกไหล ของเผ่าม้งเพิ่น
ของพวก
ส่วนหลายที่อยู่สูงๆสิเป็นเผ่าม้งเบิดเนาะจอยเนาะ คนม้งเขาเจ้าอยู่สูง
พวก
เดี๋ยวกินกาแฟจักหน่อยก่อน กินกาแฟจักหน่อยก่อน เธอออกมาแล้วบรรยากาศดีดี
มันก็ดีแต่เขาดูดิ ที่จะนอนเต้นแบบนี้
พ่อแปรงฟันแล้วใช่ไหม
ฮะ
ไม่นอนถ้าได้
พ่อแปรงฟันแล้วใช่ไหม
อืม บรรยากาศดีครับเลยยามเช้าเนาะ อยู่ที่ดอยอินทนนท์นะ
ร้อยชั่วโมง
พระอาทิตย์กำลังสิขึ้นนะ อืม เดี๋ยวพ่อสิเฮ็ดกาแฟกินก่อนเด้อบัดนี้เด้อ กาแฟพ่ออยู่ไหน พึ่งเด้อพึ่งเด้อ
พี่บอกไข่ ว้าว
กาแฟจังหน่อยก่อน ชงกาแฟก่อน เดี๋ยวดีคักเลยน้ำก็ได้
พ่อพ่อพ่อ หอม
กาแฟกาแฟ กาแฟร้อนๆ
เนี่ย มามาเนี่ยแม่
เอ้ยกินกาแฟร้อนๆ
ขวัญ ขวัญ
ว่าระหว่างพ่อกินที่พ่อข้าวต้มไหม
แม่ ร้อนอ่ะ ทุกคน
เฮ็ดข้าวต้มก่อนบัดนี้ ข้าวต้มข้าวต้ม บ่ทันได้เก็บเมี้ยนของอยู่ กระจัดกระจายโพด เบิ่งน้ำตกไปนะเออน้ำตกสิริภูมิ งามแท้
น้ำเย็นไหม
เอ้ยมื้อนี้ก็สิเฮ็ด
อะไรอ่ะ
ข้าวต้มปิ้งหมูเนาะ ปิ้งหมู
เนี่ย
ปิ้งหมูแล้วก็ ต้ม ปิ้งเห็ด อ่า
เสีย
ปิ้งเห็ด
ชินะฮะ ชินะ
อืมทิ้งเลยทิ้งมันเอาน้ำสาดออก ข้าวต้มเห็ดข้าวต้มหมูเนาะ เอ้ยหมูข้าวต้ม เฮ็ดง่ายๆกินกัน ใส่เห็ดพร้อม ใส่หมูพร้อม ผักสดๆผักหมู อ้าว ต้มข้าวต้ม ใกล้สิแตกแล้ว จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋คนน้อยๆนี่ คนน้อยๆคนน้อยเอ้ย ฮ้อนติลูก ฮะฮ้อนติ ฮ้อนละบัดนี้ หืม หืม ชมธรรมชาติไป เฮ็ดกับข้าวไปเนาะ เบิ่งน้ำตกตกไหลตาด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 อยู่บนน้ำตกท้องฟ้างามงามบัดนี้ เฮ็ดข้าวต้มก่อน อืม ต้มหมู บรรยากาศดีเนาะ เริ่มร้อนขึ้นละแดดมันออก เออสิพาไปย่างเบิ่งเขาเฮ็ดปลูกดอกไม้กันนะเนาะ แก้วเอ้ย เบิ่งหมากันนะหมานี่ หมาฮ้องนี่เฮ้ยหมาน้อยนี่ หมาน้อยนี่นะ หมาน้อยนี่นะ คานได้ล่ะบ่ ฮะ หมาน้อยนี่นะ เล่นผู้เดียวก่อนเด้อ คอยกับข้าวอยู่เด้อ หือ อ้าวคนน้อยนี่ คนน้อยเอ้ย คนน้อย เฮ้ยคนน้อยๆนี่ เล่นอยู่นี่ก่อนเด้อ ให้กับข้าวก่อนเด้อ เอามายังหลายเด้อ
ขวดเดียว น้ำกินอ่ะ เพราะว่าน้ำจะหมดแล้ว นี่น้ำ
สุกแล้วบ่ ฮะ มีมื้อเช้าให้ติ ข้าวต้มอิหยังข้าวต้มหมูบ่ โอ๊ยเราขี้คร้านกินเราเฮ็ดของเราดีกว่า เพิ่นบ่บอกว่ามีอาหารเช้าเนาะ มาจอยลงมา อืม เฮ็ดผู้เดียวอยู่นั่นล่ะ เฮ็ดข้าวต้ม ของเราแซ่บกว่า แดด สิร้อนแล้วเดะจักหน่อยนี่ อากาศดีบ่ อืม
เอ๊ะ เอ๊ะ ยังลูก ช่วยช่วยโอ้ยช่วย ช่วยแน่ช่วยแน่
คนน้อยก็อยู่นี่ คนน้อย คนน้อยก็เบิ่งเขา หือ <laughs> หือ คนน้อยก็เบิ่งเขานี่ บ่ใส่หมวกหน่อย หือ แล้วบัดนี้ ข้าวต้มหมู ข้าวต้มหมูข้าวต้มหมูแล้วแล้ว อืม ใส่ผักแล้วบัดนี้ บัดนี้ก็ปิ้งหมูแล้วแล้วบัดนี้
จมูก นี่จมูก
ปิ้งหมูส้มธรรมชาตินะเบิ่งน้ำตกฟังน้ำตกไป
กินแล้วกินแล้ว
ข้าวต้มก็สุกก็ได้จอย
อ๋อ
ข้าวต้มเราก็สุกแล้ว เธอมาซิมข้าวต้มเบิ้ง
เบิ่งต้นหน่อยทางเอาเก็บไว้ให้มัน
มา ซิมข้าวต้มเบิ้ง
ต้นหน่อยจะห้ามแม่บ่ได้
เอ้ยปิ้งหมูกันบัดนี้ โอ้หอมไม่ห่วยขึ้นมาแล้วบัดนี้ อืม น้ำตกสิริภูมิ ไหลตาดตาดตาดอยู่พุ่นน่ะ คือสิสายเดียวกันล่ะเนาะ ไปสิออกเดินทางขึ้นดอยกันแล้วบัดนี้เนาะ หาบรรยากาศมาให้เบิ่ง เอาบัดนี้ กินข้าวต้มปิ้งหมู ปิ้งเห็ดบ่ทันได้ปิ้งอยู่
ไก่แม่ไม่ได้กินไก่แม่
เร็ว นั่งลง
นั่งข้างในก็ได้ หนองเปียก
นั่งนั่นล่ะ
ออกออกพ่อ
นั่งลงนั่งลง อ้าวกินบัดนี้เฮา กินเลยน้อยๆกินบ่น้อย น้อยๆนั่นกินบ่ หืม
น้ำม
อืม
Yeah.
กินบัดนี้เฮา อ่ะ ชมธรรมชาติไป กินข้าวก่อนบัดนี้ กินเลยบัดนี้เฮา ปิ้งหมู พี่กี้น้อย หมู อืม
เขาเรื่องกิน
แซ่บเอ้ย อืมก็เห็นข้างใน
พี่กินข้าว
ยังมันจะแซ่บ
อย่าครับพี่พี่กิน นั่งดูไปก่อนพี่กินข้าว
แก้มปาก
พี่กิน
ไม่ใช่ไม่ใช่ ต้องหาอะไรให้เขา หาของให้เขา หาของให้เขาเร็วๆเอาบีมาเอาบีมา อันนับอุ้ยจะไอใช่น้อง เอานี่ โอ้ยไม่ต้องขยับมากัน มันสิความถวยเด้ยับออกไปยับไปการยับออกไปยับน้องไป อำอำอยากอำแล้วพ่อ
น้องแบบ
อยากอำอยากอำ อ่ะเอ้ยละหิว อำอำอยู่
ของพี่พี่กินแล้วร้อน อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อำอำอำ อำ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 
เรื่อง
แซ่บดิ หืมเอากินบัดนี้ ปิ้งมันปิ้งเห็ด <coughs> เอา ปิ้งบัดนี้ เดี๋ยวเดินทาง บรรยากาศเนาะ อากาศ มุมกล้อง